วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีของเราก็มีตัวอย่างดีๆของสังคม ซึ่งเป็นพลเมืองดีที่ช่วยกันเก็บกองทรายบนถนนในเส้นบ้านแพ้วพระประโทนที่รถบรรทุกได้ทำตกหล่นไว้ เนื่องจากกลัวว่ารถจักรยานยนต์ที่สัญจรไปมาจะได้รับอันตราย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ หลังจากที่ผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีได้พบเรื่องราวจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ได้โพสต์คลิปที่มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังช่วยกันเก็บขนกองทรายจำนวนมากบนพื้นถนนบ้านแพ้วพระประโทนพิกัดฝั่งขาไปถนนพระรามสองเลยแยกยกระบัดมาประมาณสองร้อยเมตรที่รถบรรทุกทรายได้ทำตกไว้จึงมีเสียงชื่นชมพลเมืองดีกลุ่มนี้จำนวนมากจากนั้นผู้สื่อข่าวได้สืบเสาะและสอบถามไปยังโกรันซึ่งเป็นผู้ถ่ายคลิปดังกล่าวเพื่ออยากให้สังคมได้เห็นเรื่องราวของน้ำใจคนไทยจนทราบจากบุคคลต้นเรื่องว่าเรื่องราวดีๆครั้งนี้เกิดขึ้นจากนายประกอบกิจพ่อค้าหรือเฮียกอบเจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.บ้านแพ้วกมสิบว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นตนได้ขับรถเพื่อกลับบ้านที่มหาชัยและมีรถลูกน้องขับตามหลังกันมาเมื่อตนขับผ่านแยกยกระบัดมา สองร้อย เมตรก็สังเกตเห็นว่าพื้นถนนเลนซ้ายมีกองทรายตกอยู่เป็นจำนวนมากและหนาเป็นระยะทางยาวกว่า หกสิบ เมตรซึ่งตอนนั้นคิดในใจอย่างเดียวว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้รถจักรยานยนต์ที่ขับขี่บนถนนบ้านแพ้วจะต้องได้รับอันตรายอย่างแน่นอนเพราะใกล้จะถึงเวลาช่วงกลางคืนแล้วจะต้องมองไม่เห็นอะไรแน่ๆจึงได้โทรศัพท์ไปถามลูกน้องว่าหลังรถกระบะมีเครื่องมืออะไรติดมาบ้างเพื่อให้มาช่วยกันตักทรายบนถนนที่รถบรรทุกทำตกออกไปให้ได้มากที่สุดซึ่งคนงานทุกคนก็ยินดีที่จะช่วยกันอย่างเร่งด่วนเพราะถ้าปล่อยไว้นานก็ยิ่งอันตรายกับผู้อื่น
ผ่านแยกสามแยกยกกระบัดไปได้ ประมาณสัก สองร้อยเมตรนะ ก็เห็นกองทราย ยาวประมาณสักหล่นเรี่ยราดเลนซ้ายทั้งเลนเลย ยาวประมาณสักห้าหกสิบเมตรอ่ะนะ ก็ผมเห็นว่าผมก็ว่าโว้ยมันเอาไว้ไม่ได้แน่เลยเดี๋ยวพอรถเดี๋ยวพอค่ำๆเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย รับรองว่าเป็นเรื่องเลยอ่ะ มอเตอร์ไซค์โดนเข้าไปน่าเกิดอุบัติเหตุแน่นอน เพราะทรายมันสูงสูงเป็นสิบเซนอ่ะ ผมก็เลยโทรมาบอกลูกน้องว่าเฮ้ยเราพอมีเครื่องมืออะไรที่ว่าจะโกยทรายออกไปที่ข้าง ข้างถนนเลยเนี่ยได้ไหม เพราะว่าลูกน้องจะต้องตามหลังกลับบ้าน กลับบ้านเหมือนกันเขายังอยู่ในปั๊มอยู่ เขาบอกมีมีผมก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหน่อยทำบุญแล้วกันก็บอกให้ลูกน้องทำเขาก็เขาก็โอเคนะ แล้วเขาก็จัดการตาม ตามภาพที่ผม ลูกน้องก็ถ่ายมาเขาถ่ายส่งมาให้ผมดูเพราะผมบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วถ่ายไหมผมดูให้นะว่าเรียบร้อยไหมเพราะผมไปล่วงหน้าเขาแล้วไง เพราะว่าเขาต้องทำตามคำสั่งผมใช่ไหมฮะเขาต้องเขาถ่ายไหมผมดู นะแล้วผมก็ เห็นว่าโหถ้า ถ้า ไม่ได้ทำไปเนี่ยนะผมจะรู้สึกผิดอ่ะ
ทั้งนี้ลูกน้องเฮียกอบได้บอกว่าตอนนั้นที่เจ้านายโทรมาบอกว่าให้ลงมาช่วยกันตักกวาดทรายบนถนนที่รถบรรทุกทำตกไว้ พวกตนทั้งหกคนก็รีบทำทันที โดยส่วนหนึ่งได้นำอุปกรณ์เท่าที่มีช่วยกันตัก อีกส่วนหนึ่งก็นำรถมากั้นและโบกรถให้เบี่ยงไปอีกเลนหนึ่ง หากถามว่ารู้สึกอย่างไรที่เฮียกอบสั่งให้ทำแบบนี้ ซึ่งพวกตนยินดีเป็นอย่างมาก เพราะทำงานกับเฮียกอบมานานหลายปีก็ตั้งแต่เปิดปั๊มน้ำมัน เพราะเฮียกอบเป็นเจ้านายที่ใจดีชอบช่วยเหลือคนและที่สำคัญเฮียรักลูกน้องทุกคนมาก พวกตนจึงเห็นเฮียกอบเป็นแบบอย่างที่ดี และเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เฮียกอบได้ช่วยเหลือสังคม และได้ช่วยคนไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากกองทรายบนถนนนี้ค่ะ
พอดีลูกพี่ผมเขาโทรมาบอกว่า มีทรายหก บนถนนก็เลยเขาบอกว่าถามว่ามีเครื่องมืออะไรมามั่งไหม ก็พอดีมีจอบอยู่ท้ายรถ ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าให้ลงมาช่วยกันโกยหน่อยช่วยชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ย ก็เลยลงไปดูก็เห็นว่ามันทรายมันก็ตกเยอะอ่ะ ก็เลยช่วยกันโกยแล้วก็หาอะไรแถวๆนั้นที่ว่าโกยได้อะไรได้ก็ช่วยกัน ห้าหกคนนะครับ
ใช้เวลานานไหมคะ
ก็เกือบครึ่งชั่วโมงได้อะครับ โกยแล้วก็เอาไว้ ไว้ข้างทาง
เอาโกยหมดไหมพี่หมด
ก็ มันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็โกยจนแบบเท่าที่ว่าเราทำได้เพราะว่า เราไม่ได้มีพวกไม้ฟาดไปอะไรไป ถือว่าให้อันตรายน้อยที่สุด ช่วยช่วยระวังหน่อยรัดรัดให้ดีดูให้ดีอะครับเพราะมันหกมา มอไซค์มันอันตรายมากถ้าขี่มาไม่ระวัง ถึงกับล้มอาจจะเป็นอุบัติเหตุเยอะได้ครับ
อย่างไรก็ตามเฮียกอบอยากฝากไปถึงเจ้าของรถบรรทุกหินดินทรายว่าให้คลุมผ้าหรือตรวจสอบกระบะขนด้วย เพราะถ้าปล่อยให้ทรายตกหล่นแบบนี้ก็จะทำให้คนอื่นต้องได้รับอันตราย รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้าหากพบเห็นรถไม่ได้คลุมผ้า หรือทำเศษหินดินทรายหล่นก็อย่าละเลยในการว่ากล่าวตักเตือนหรือจับปรับให้เป็นเยี่ยงอย่าง ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคม ถึงแม้ไม่ใช่หน้าที่แต่ก็ยินดีทำเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ
ทั้งรถขนทรายด้วยนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยถ้าเห็นก็อย่าละเลย นะเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่มีหน้าที่นี้โดยตรงถ้าเห็นนะเห็นว่ารถเขาไม่ได้คุมอะไรเงี้ย นะไม่ได้คุมผ้าอะไรเงี้ยนะเอ่อ ขอความกรุณาอย่าละเลยนะเพราะอันตรายมากเลยมันถึงแก่ชีวิตได้อะนะ ครับก็อยากฝากอยากอยากฝากบอกหน่วยงานที่ว่ารับผิดชอบ ทางนี้โดยตรง นะให้ให้ช่วยดูแลให้